เดี๋ยวมาชมผลงานวันนี้กันนะครับ ผมกลับถึงบ้านละ ก็ปลากดวันนี้ได้ประมาณสิบโลครับ คือบวกลบประมาณสักไม่เกินหนึ่งโลนะ ผมกะเอานะครับ แต่ไซส์มีไซส์สองโลโลกว่านะครับ อันนี้ปลากดวันนี้แทบไม่มีน็อกน้ำแข็งเลย ปลาแข็งแรงมาก เพราะว่าผมดักสามวันแล้วพยายามนะครับนะนะ แล้วก็มาดูไปใส่เบ็ดครับนะ เมื่อคืนเบ็ดไปสามห้าหลัง ไม่หมานเลย ใส่เบ็ดนะ ใส่เบ็ดไม่หมานเลยครับโอ้ยโอ้โหออกเรือไปสี่ตัวนะโอ้เซ็งเลย ไม่ค่อยหมานใส่เบ็ดไม่หมานครับแต่ แต่หมานอย่างอื่นตัวนี้โอ้ยใหญ่มากจัดครับนะโดดออกเรือไปสี่ตัวไม่งั้นได้สิบตัวครับโอ้โอเคครับผลงานวันนี้ชะโดนี่น่าจะมีมายี่สิบโลละตัวไซส์ตัวนี้ก็หกโลเจ็ดโลได้อยู่ครับเนี่ยนี่ก็สี่โลสามโลสองโลมีสองโลตัวนึงปลาก็ตัดปลาตะเพียนนะนี่เลยโอ้เยอะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะผลงานตัวปลากดตัวไซส์เบิ่งเบิ่งเข้าเข้ามาดูเลย ผมเอาลงละเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันจะตายครับเพราะว่าต้องเอารีบเอาลงอ่าง